หลังจากกินข้าวเสร็จ เอ้ย กินข้าวเสร็จก็มานั่งรออีก นั่งเฝ้าอีก ยืนเฝ้าอีกนะครับ ยืนเฝ้าอีกแล้ว โอ้ย ยืนเฝ้าใกล้ๆ แล้วนี่ เฝ้าหยัง ตัวเมีย 6 เดือนกับ 7 เดือนนะครับผม ประมาณนี้ ตัวเมีย 6 เดือน ตัวเมีย 6 เดือนนะครับ ตัวเมีย 6 เดือน นี่ก็ 6 เดือนนะครับผม 6 เดือนรุ่นนี้นะครับ ตัว 6 เดือนนี่แม่ของมันนะครับผม แม่ของมัน แม่ของมันเก่งมากเลยครับ แม่มีประวัตินะครับ แม่มีประวัติ สุดยอดเลยนะครับ สิ้นเดือนครับ ปล่อยตัวเมียนะครับผม ปล่อยตัวเมีย สิ้นเดือนปล่อยตัวเมียครับ สิ้นเดือนนะ ก่อนที่จะลงสนามนะครับ มันจะถูกหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าลงสนามไปแล้วมันจะแพงนะครับผม มาดูกล้อง มา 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 มาดู ดูใกล้ๆ เลย นี่ ตัวนี้ก็สวยมากเลยครับ ตัวนี้สวยมาก ต้องดูของจริงนะครับ ตัวจริงเสียงจริง พม่านะครับไม่มีไทยนะครับผม ดาวเยอะนะครับต่างดาวเยอะ <laughs> ต่างดาวเยอะนะครับ พอได้ชมครับพอได้ชม ตัวเมียนะครับ6 ถึง 7 เดือนครับ อันนี้ข้าในสุ่มแล้ว เข้าไปทำไม เดือนหน้าก็ ทับได้นะครับผมเดือนหน้านี่ทับได้นะ สวยมากครับสวยมาก หัวอาหารสมบูรณ์ครับหัวอาหารสมบูรณ์ ตัวนี้7 เดือนนะครับผมมองเห็นหรือเปล่าครับเอาแล้วครับ ตัวนี้7 เดือนเต็ม เดือนหน้า8 เดือนนะครับผมก็ เป็นแม่พันธุ์ได้นะครับผม เอามาตัวละ 5,000 นะครับผมเอามานะครับ เอามาตัวน้อยๆนะครับผม สีแบบนี้นะครับก็จะกกไข่ได้ดีมากเลยสีแบบนี้นะครับ กกไข่ทนนาน นะครับ ออกลูกสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ คอกหนึ่งไม่ต่ำกว่า20นะครับ เดินตามนะครับผมเดินตามแล้ว เดินตามใหญ่เลย ตามทำไม ถ่ายเนาะ สวยมากนะครับ ตัวนี้ สีแดงนะครับผม สวย สามสี ยังสงสัยกล้องอยู่นะครับ ยังสงสัยอยู่ หน้าแดงพูนๆเลยนะครับ สวยงามมาก กำลังหวีผม <laughs> หวีผม หวีเข้าไป แต่งเล็บแต่งหน้าแต่งตา โอ้ มีตัวสะกิดมาด้วยนะครับ มีตัวสะกิดมา ตัวสะกิด สะกิดเอวเอง ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณกิโลหนึ่งนะครับผม ถ้าไม่โลหนึ่งก็ประมาณ 8 ขีดนะครับ ยังไม่ถึงโลดีนะครับ 6 ถึง 7 เดือนนะครับผม 6 ถึง 7 เดือน อยู่ในคอกนะครับ อยู่ในคอกเยอะ และฝั่งโน้นด้วยนะครับ พิกัดมุกดาหารนะครับผม มุกดาหาร ใกล้ๆนิคมคำสร้อยนะครับ มาแวะชมได้นะครับ ใครที่ต้องการตัวเมียนะครับผม 098 937 936 นะครับ 7021 นะครับ 098 936 7021 นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับผม ขอบคุณมากครับ ทักแชทข้อความมาได้นะครับ สนใจนะครับ